ปี่ซังข้าว คือการละเล่นพื้นบ้านสมัยโบราณ ที่ทำจากตอซังข้าว หลังจากฤดูเก็บเกี่ยวข้าว จะเหลือตอซังข้าวที่สามารถนำมาประดิษฐ์เป็นปี่ซังข้าวได้ ซึ่งเด็กๆในสมัยก่อนจะชอบเล่นปี่ซังข้าว เพราะสามารถนำมาเป่าให้เกิดเสียง และสามารถเป่าแข่งขันกับเพื่อนๆได้อีกด้วย
ขั้นแรกเราเลือกต้นข้าวที่ว่ามันตรงๆไอ้ดีมันมันออกสีแดงๆแต่เหลืองๆสักหน่อยเพราะว่าต้องใช้ ฟางไอ้ซังข้าวที่ว่า แก่ๆนี่คือการทำแล้วก็เราตัดนี้ ตัดนี้แล้วก็เรากรีดใช้คัตเตอร์อะไรก็ได้แล้วเราก็ทำให้มันมันย่น
เพื่อมันเป็นเป็นช่องอากาศ
อ่า ทางที่ดีเราต้องไอ้ไอ้นี่ให้มันให้มันบางๆไอ้ไอ้ต้นข้าวนี่บางมันจะดีกว่าส่วนบางมันมันจะหนานี่นี่บางทีทำไม่ค่อยได้แต่อันนี้อันบาง ดูต้นข้าวที่ว่ามัน ให้ดีมันมันออกเหลืองเหลือง เขาเรียกว่ามันอย่ามันคดตรง แล้วก็พอได้เสร็จเราก็ จัดการ เราเราตัดส่วนนี้ แล้วก็ตัดส่วนนี้ประมาณ ไม่ต้องยาว พอตัดเสร็จแล้วเราก็กรีด กรีดกรีดกรีดแล้วก็เราเราต้อง ต้องต้องทำแบบนี้ถ้าไม่แบบนี้มันไม่ดัง
ทางที่มันมัน
อ่าที่ที่มันตรงตรง
เออมันสดใหม่สักหน่อยหนึ่งแล้วก็ไอ้ตัวเนี้ยมันอันนี้มันยังเขียวไปมันจะออกเหลืองเหลืองเหลือง
อืม เนี่ย อ่า ต้องต้องให้เหลืองเหลือง ไอ้ไอ้ดีมัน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 ต้นเลือกที่บางหน่อย
เหลืองอะไรเหลือง เหลืองใสๆนะเหลือง
อ่าครับ
มันมันจะ
เหลืองใส
มันมันจะบางกว่านี้
บางบางบางเวลาเราเราทำแบบนี้มันมันมันง่าย
โอเค
อ่า
เอาตัด
อืม
ใช้แกะเนี้ย
ใช้แกะใช้แกะได้
แต่แต่แกะมันจะคมนะ
ใช้ได้คือ มันมันยากสักหน่อยแต่ว่ามันมันกรีดได้แต่ว่าต้องระวังมือหน่อยนะแต่ว่าถ้าเป็นคัตเตอร์มันจะ มันแหลมมันมันแหลมเรากรีดได้
วิธีทำปี่ซังข้าว ให้เราเลือกตอซังข้าวที่มีลักษณะเป็นปล้องคล้ายไม้ไผ่บางๆมาหนึ่งปล้อง ตัดตาปล้องทางโคนทิ้ง และนำเศษหญ้ายาวๆ แหย่ลงไปในรูกระบอกซังข้าว เพื่อไล่เศษข้างในออก ใช้ใบมีดกรีดเป็นช่องใต้ตาปล้องที่เหลือประมาณ สี่ถึงห้า ช่องเท่าๆกัน เปรียบเสมือนลิ้นปี่ จากนั้นใช้มือบีบๆตรงข้อปล้องด้านบน เพื่อใช้เป็นช่องอากาศ เมื่อเป่า ลมจะเข้าไปในช่องอากาศนั้น จึงทำให้เกิดเป็นเสียง โดยสามารถปรับเสียงได้ตามที่เราต้องการ ให้สังเกต ถ้าปล้องสั้น เสียงจะยิ่งแหลม และถ้าปล้องยาว เสียงจะต่ำลง